ทีมนักวิจัยค้นพบผลึกประหลาดที่เปล่งแสงสีฟ้าอ่อนจากใต้ดินลึก เมื่อสัมผัสมัน พวกเขารู้สึกเหมือนมีภาพจำที่ไม่ใช่ของตนเอง ไหลเข้าสู่หัว สิ่งนี้ถูกตั้งชื่อว่า ผลึกความทรงจำ กองทัพเลือกทหารอาสาเพื่อทดสอบพลังของผลึก เมื่อเขาแตะผลึก ภาพสงครามที่ไม่เคยเกิดขึ้นกลับฉายต่อหน้า มันทั้งน่าอัศจรรย์และน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน ทหารเริ่มเห็นความทรงจำที่แตกกระจายราวกับเป็นของหลายคนรวมกัน เขาไม่รู้ว่าอันไหนคือของจริง และอันไหนคือภาพหลอนจากผลึก การควบคุมสติสัมปชัญญะเริ่มสั่นคลอน กองทัพพัฒนาผลึกเป็นอาวุธที่ใช้ข้อมูลความทรงจำเพื่อคาดเดาการโจมตีล่วงหน้า มันทำให้กองทัพแข็งแกร่งขึ้นอย่างผิดปกติ แต่ยิ่งใช้มากเท่าไหร่ ทหารก็ยิ่งสูญเสียความเป็นตัวเอง ในสนามรบ ทหารสามารถมองเห็นเส้นทางการโจมตีในอนาคต พวกเขาเคลื่อนที่เหมือนรู้ทุกอย่างก่อนเกิดขึ้น ฝ่ายตรงข้ามเริ่มหวาดกลัวราวกับพวกเขารบกับผี แต่ผลึกเริ่มดูดกลืนความทรงจำของทหารทุกนายเข้าหากัน ความคิดเริ่มซ้อนทับกันจนแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร สนามรบกลับเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องจากตัวตนที่ไม่เคยมีอยู่จริง ผลึกยักษ์กลางศูนย์วิจัยเริ่มเต้นเหมือนหัวใจของสิ่งมีชีวิต นักวิทยาศาสตร์พบว่ามันเก็บความทรงจำของทุกคนที่แตะต้องมัน และตอนนี้มันกำลังสร้างตัวตนใหม่จากความทรงจำที่ปะปนกัน ทหารเห็นเงาของตัวเองในผลึก แต่ใบหน้าไม่เหมือนเดิม บางความทรงจำในหัวเขาไม่ใช่ของมนุษย์ เหมือนผลึกกำลังเขียนความจริงบทใหม่แทนที่โลกเดิม พลังของผลึกเริ่มเกินกว่าที่มนุษย์ควบคุมได้ ระบบนิรภัยล้มเหลว และผลึกแตกเป็นเสี่ยงๆลอยขึ้นฟ้า พร้อมเสียงกระซิบร้อยเสียงซ้อนกันเหมือนกำลังบอกลาโลกใบนี้ เหล่าทหารที่รอดรู้ว่าผลึกยังไม่ถูกทำลายทั้งหมด ชิ้นส่วนเล็กๆ ยังคงเปล่งแสงราวกับมีชีวิต และในคืนที่เงียบที่สุด มันจะกระซิบเล่าความทรงจำที่ไม่ควรมีใครได้ยิน